เอานี่ครับทุกคนครับอยู่ที่วัดห้วยสะพาน อันนี้วงอะไรเนาะนี่ โอ้เวทีใหญ่เนี่ย เวทีอลังการมาก นี่ฮะ นี่ฮะโต๊ะก็ มีน่าจะมีโต๊ะ VIP นะข้างหน้าน่าจะเป็น VIP ต้องไปถามเจ้าที่เขาดูนู่นผมเดินเข้ามานู่นเนี่ย เจ้าที่เขากำลังอันนี้อยู่ นี่ฮะ คุณอรงกรคุณ ก๊อตนะฮะ โอ้โหนี่ครับเวทีโอ้เป็นเวทีลำวงฟอลำวง เป็นเวทีฟอลำวง3ดาว เวที3ดาวด้วยนะฮะนี่ อ๋อเวที3ดาวเป็นเวทีโค้งเรดาร์ โค้งเรดาร์นะครับ <laughs> นี่ฮะถ่ายย้อนแสงเมื่อกี้ เอานี่ครับทุกคนครับ บรรยากาศตอนนี้ อ๋อเป็นเวทีฟอรำวงวง3ดาว นะครับเวทีต่ำนะเนี่ย เวทีต่ำคล้ายๆกับที่นะ วัดอะไรนะที่นครปฐมรอบที่แล้วเนี่ย นะฮะ เวที3ดาว นี่ครับ เวทีของ3ดาวโอ้โหอลังการมาก สวัสดีครับลุงครับ มาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาตั้งแต่หัววันเลย
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้าง
เอาพี่มานาสวัสดีครับ
อ๋อที่ปลูกเชือกนี่มีคนเอาไปแล้ว อ๋อ แล้วยังไงดีอะพวกผม อ๋อที่ผูกเชือกเอาไปแล้วอ๋อแสดงว่ามาจองที่กันไหมเนี่ย
ใช่มาจองที่
โอ้ มาจองที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่นี่แหละ
<laughs>
กันเลิกไป
ปกติเป็นแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวไหมครับ
พลังเงียบพลังเงียบอยู่ที่บ้าน
อ๋อพลังเงียบอยู่ที่บ้าน วันนี้เราจะไม่เงียบแล้ววันนี้เราจะมา
พลัง
ตบมือรัวๆที่หน้าเวที ฮะ โอ้จองโต๊ะกันแล้ว โอ้ผมเอาตรงไหนดีอะ โอ้
ต้องไปซื้อบัตรข้างหน้านู้น
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีคนจองใช่ไหมเนี่ย
อันที่ไม่มีป้ายไม่มีเชือกอ่ะพี่
อ๋อ เอออันที่ไม่มีเชือก อันนี้ก็50 บาทแล้วฮะ
100 100 100
แล้วอันนี้100ใช่ไหม
ใช่สีแดง50
เออ เออเอาตรงนี้ดีกว่า
เอานี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ฮะอันนี้ก็100เหรอ
เออ100 100หมดเลยเหลืองก็100
อ๋อเหรอ
จะเอาตรงนั้นหรือจะเอาตรงนี้
เอาตรงนี้แล้วเนี่ย
เหรอ
เวทีสามดาวเออ
ได้อยู่
เออเนี่ยจองหน้าเวทีได้อยู่
เออก็50 บาทเองช่วยทำบุญวัดไป
เออ
โอ้ย ทีมงานช่วยเยอะอยู่แล้ว
ฮะ เออใช่ เอาครับพี่สุภชัยผมจะจองโต๊ะแล้วเนี่ยฮะเอาตรงนี้เลยเอาโต๊ะนี้เลย เออ เออเดี๋ยวจองโต๊ะตรงนี้เลยครับทุกคนครับเพราะว่า เออดีมาจองโต๊ะไว้ นี่ครับจองโต๊ะไว้ครับ เออ ครับพี่สุภชัย เออ ตีตั๋วยืนพี่มานาคุณฮัลโหล กลัวเสียงไม่ได้เดี๋ยวจะตั๋วยืน กลัวเสียงไม่ได้ เออเดี๋ยวไปเอาไหนๆก็มาแล้วไปจองไปซื้อตั๋วกัน นะครับซื้อตั๋วกันดีกว่า นะครับซื้อตั๋วไปดีกว่าเพราะว่าเรามาเราจะได้มีที่นั่ง เออ หรือว่าเราจะอยู่ที่นี่งานเนี่ย ร้อยก็โอเคใช่ครับพี่ จองเลยดีกว่าเนอะ เออ
ค่ะ
นี่ฮะ
ท่านสมาชิกนิราชนะคะนายกแม่ค้ามาติดต่อร้านค้าที่กองบริการนะคะเรียนเชิญ
อยู่ตรงกลางดีที่สุด ใช่ใช่เพราะว่าเวทีมันต่ำกลัวแบบเป็นแบบที่นครปฐมไง
ไม่ทราบว่าท่านอยู่ฝั่งไหนนะคะถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วให้มาที่กองบริการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เออ จองโต๊ะไว้ดีกว่า สามดาว เต้นอยู่สองข้างอ๋อ เออ เพราะว่ากลัวไงกลัวเป็นแบบที่นครปฐม เออพิธีต่ำแล้วมีคนไปยืน <laughs>
เจ๊ปุ๊กเจ๊สอน
ตัวสีเหลืองเท่าไหร่ครับตัวสีเหลือง
100ค่ะ 100ค่ะ
เออ ที่ไม่ผูกเชือกคือไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่มีแปะไว้ก็คือยังไม่มี
พี่ถ้าผูกเชือกยาวไว้น่ะอันนั้นเขาจองแล้ว
โอเค
ถ้าพี่ผูกเชือกยาวหนึ่งใบนะคะ
เจ๊เกสร
ครับ ใช่เอา 100
เนี่ยเขียนเนี่ยพี่ เดี๋ยวเขียนชื่อแล้วก็ให้น้องไปแปะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมไปแบกก็ได้ไม่เป็นไร
เอาได้ได้
อ่ะ
นี่ค่ะ
กี้เกสร
โอ
แล้วเดี๋ย้วพี่เก็บบัตรไว้ก่อนนะ
บรรทม
เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงนั่นอ่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เก็บบัตรแล้วก็
นะคะกรรมการร้านค้านะคะเรียนเชิญที่กองบริการด้วยค่ะ
เขาจะปั๊ม
สแตมป์
ตอนนี้รู้สึก
อ๋อ
เขาจะปั๊ม
ว่าร้าน
ครับผม
สแตมป์นะ
ค้ามาอีกเป็นร้อยร้านนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับผม
1,800,000
เขาจะปั๊มสแตมป์ที
เรียนเชิญนะคะพี่นิราชค่ะ
ได้ครับ
เอามาแล้ววิ่งตุลุมตุ่มตุ่มตุ่มมาแล้วค่ะ
อ่ะหนู อันนี้ 3 ใบ
ครับผมจองเอาตรงไหนดีพี่
เอามานาสตอรี่เขียนให้หน่อยครับ
ฮะ เขียนเลยค่ะ
เขียน
เฮ้ยคุณจี๊ดอะไรนี่ยังไม่เอา เก็บไว้ก่อน
เออ
เพราะเดี๋ยวตอนเข้าไปเขาจะต้องสแตมป์
มานาสตอรี่
โอเค เอาไปตามน้องไปเลยน้องเขามีกอตเทปอยู่ที่น้องอะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมาจะไม่มีที่นั่งนะฮะนี่เอา เนี่ยครับทุกคนครับจองละ100 คะแนน จองแล้วนะครับ100 คะแนนเพื่อทำเลที่ดีที่สุด เพราะว่า ไม่อยากให้เป็นแบบที่นครปฐม <laughs> แต่ว่าเราก็นั่งดีแหละ เอาจองไหมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จะได้ ไหนๆเราก็มาก่อนเพื่อนละ
ให้ทั้งลูกป่ะ
เพชร ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาก็
เดี๋ยวผมขอตัวนี้ได้ไหมเนี่ยมีคนจองยังตัวนี้
พี่เหยียบ
กี่โต๊ะคะ
ตัวเดียวเนี่ย
ใช่ไหมได้
เนี่ยตรงนี้เลย ดึงภาพได้อยู่เนาะเนี่ยเอาตรงนี้เลย
เนี่ยนะผีสามตัวเนี่ยนะ
ครับผมพี่
หรือว่า
รับทราบครับ
เอาไงพี่
ตรงเนี้ยดีไหม เนี่ยตั้งหน้าเนี่ย
ไม่รู้พี่ชอบขนาดกลางขนาดริม
เสียงมันจะได้ไหมเนี่ย ปกติ
ได้
เสียงอ่ะเสียงมันได้เสียงมันจ้าบเลยลำโพงอ่ะ
นะ3 ดาวนะ งั้นพี่เอาไม่เป็นไรเอาตรงนู้นดีกว่าไม่เป็นไร
ฮะ
เอา
เอาแล้วแต่พี่เลยอะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
นี่ไงไม่มีนะ
โต๊ะประธานนะ นี่ครับผมเอามาจองตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าผม เอาตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ เอานี่ฮะ นี่ <laughs> จองไว้แล้ว <laughs> จองไว้แล้วนะครับทุกคนครับ แถวกลางแถวกลาง แถวกลางหมดยังนี่ครับพี่เอาแถวกลางเลยนะพี่นะ นี่ฮะ แต่ในนี้มีคนจองไปแล้ว
นี่เชือกจองไว้หมดแล้วครับ
เรา อ๋อแล้วงั้นเปลี่ยนชื่อได้ไหม
นะ
เปลี่ยนชื่อได้ไหม <laughs> เอาชื่อตรงนี้ไว้ตรงนู้นเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้
ถ่ายกับน้องต้นข้าวตั้งแต่วิไลสงฆ์แล้วมหาวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็น้องเขาตกรอบ
เอานี่ก็เป็นบรรยากาศครับแอดมานาจองที่มาแล้วนะครับทุกคนครับนี่
กี่สมัย
บรรยากาศวัดห้วยสะพานครับทุกคน กับผมมานาสตอรี่อยู่หน้างานแล้ววันนี้เวที3 ดาวโค้งเรเดอร์ สุดยอดแค่ไหนมาดูกัน